ผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเห็นทางด้านของตัวข่าวเนี้ยขึ้นมาแล้วนะครับผมเพราะว่าข่าวที่ผมจะหยิบมาเล่านะตอนนี้มันก็ผ่านมาเป็นเวลา 3 วันแล้วนั่นเองนะครับผมจะเป็นข่าวที่ทางด้านของตัว Roblox Corporation หรือว่าทาง Roblox เนี่ยได้ทำการฟ้องบุคคลหนึ่งนะครับผมซึ่งเป็น Youtuber นะครับนะเป็น Youtuber ที่มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งเลยแหละนะครับผมนะโดยชื่อช่อง YouTube ของเขานะครับผมมีชื่อว่า Ruben Sim นั่นเองนะครับก็คือทางด้านของตัว Channel Ruben Sim เนี่ยตอนนี้มีผู้ติดตามอยู่ที่ประมาณ 700,000 กว่าคนนะครับได้โดนฟ้องโดย Roblox นั่นเองนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยวใครหลายๆคนก็ได้สงสัยแหละว่าเอ้ยเขาไปทำเอาไอ้ท่าไหนทำไมเขาถึงโดนฟ้องขึ้นมานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปฟังกันเลยนะครับผม
ยังมีผู้ชมอีก 79% นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม
ruben Sim นะครับผมนะหรือว่านายเบนจามินโรเบิร์ตไซมอนนะครับผมนะเขาได้ถูก Roblox ฟ้องเป็นจำนวนมูลค่า 1.65 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับผมหรือเป็นจำนวนเงินไทยก็ตีเบาๆก็ประมาณ 56 ล้านบาทนะครับผมนะซึ่งก็เป็นจำนวนเงินที่พูดกันตามตรงเลยว่ามันก็ไม่ใช่น้อยเลยนะถ้าเกิดเทียบกับทางด้านของเงินไทยนะคือแบบ56 ล้านก็เยอะเอาเรื่องเลยนะครับนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดกันเลยนะครับผมนะสำหรับข้อหาแรกนะครับผมนะที่ทางด้านของตัว Ruben Sim เนี่ยได้ทำการโดนฟ้องขึ้นมาก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่อีเวนต์ RDC 2021 เนี่ยมันโดนเลื่อนนะครับผมโอเคเดี๋ยวใครหลายๆคนก็จะสงสัยว่าเอ้ยแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Ruben Sim คือผมต้องเล่าให้เท้าความให้ฟังงี้ก่อนนะครับผมนะคือมันได้มีทางด้านของตัว Account Twitter หนึ่งเนี่ยเขาได้ทำการโพสต์ออกมาขู่นะครับผมว่าในวันนี้เนี่ยห้ามไปงาน RDC นะพร้อมกับรูปเสื้อนะครับผมนะที่เป็นเสื้อ Roblox เนี่ยแหละแล้วก็จะมีรูปปืนที่เป็นปืนปลอมซึ่งผมคาดว่ามันน่าจะเป็นปืนปลอมนะแล้วก็คือแบบเหมือนขู่เลยว่าถ้าเกิดไปงาน RDC เนี่ยคือห้ามไปนะอะไรประมาณนี้แล้วมันก็แน่นอนพอการที่มีคนโพสต์ออกมาอย่างนั้นเนี่ยมันก็เกิดการสร้างความหวาดกลัวให้กับคนที่เข้าร่วมในงานของ RDC นั่นเองเพราะว่า RDC เนี่ยมันเป็นงานที่เป็นรวมทางด้านของตัว Developer ทั้งหลายทั้งแหล่ที่เป็นระดับ top tier นะครับอันนี้เผื่อใครไม่รู้ที่ได้แจ้งทางด้านของตัวอัปเดต Roblox อะไรต่างๆอันนี้คืองานของตัว RDC นะซึ่งแน่นอนครับพอโพสต์นั้นมีคนเห็นเนี่ยคนมันก็ต้องหวาดกลัวแล้วก็ทำให้ทางด้านของตัว Roblox เนี่ยได้ทำการ หยุดงาน RDC 2021 เป็นการชั่วคราวเพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยนะครับผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัวค่าเสียหายของงานเนี่ยก็พูดกันตามตรงเลยว่าก็เอาหนักเอาเรื่องก็ตกประมาณ 50,000 เหรียญสหรัฐนะครับก็โอ้โหมันไม่ใช่จำนวนเงินที่น้อยเลยนะแล้วประเด็นอะไรหลายๆอย่างมันก็ดูเหมือนกับว่าทางด้านของตัว Twitter เนี่ยมันมีการโพสต์หรือว่าการอะไรต่างๆที่แลดูคล้ายคลึงกับทางด้านของตัว Ruben Sim ทางด้านของตัว Roblox ก็เลยคิดว่าทางด้านของไอ้ Twitter เนี้ยน่าจะเป็นทาง Ruben Sim เองนะครับผมที่เป็นคนโพสต์ขึ้นมานะครับก็เลยทำให้ทางด้านของตัว Ruben Sim เนี่ยได้โดน ฟ้องในข้อหานี้นั่นเองนะครับผมสำหรับเรื่องที่2นะครับผมนะที่ Ruben Sim เนี่ยโดนฟ้องขึ้นมาไม่ได้เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านของตัว Roblox Voice Chat นะที่เขาได้ไปก่อเรื่องมาที่จะทำให้ Roblox เนี่ยโดนแบนเขาไม่ได้ทำการฟ้อง โดนฟ้องจากเรื่องนั้นนะครับผมคือผมต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่า rubensim เนี่ยเขาได้มีพฤติกรรมที่อะไรหลายๆอย่างค่อนข้างจะแปลกเช่นพยายามอัปโหลดรูปตนเองตอนเปลือยใช่ครับรูปตัวเองตอนเปลือยหรือโป๊นั่นแหละครับพูดง่ายๆแล้วก็เป็นรูปทางด้านของตัว Adolf Hitler นะครับผมแล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการสร้างเกม R34 หรือถ้าพูดกันตามตรงก็คือเกมที่เกี่ยวกับเซ็กส์ทั้งหลายนะครับแล้วแน่นอนครับคุณก็รู้กันดีว่าทางด้านของตัวไอ้เรื่องเซ็กส์เนี่ยมันก็คงไม่ถูกกับแพลตฟอร์มเด็กอย่าง Roblox แน่นอนและแน่นอนครับรูเบนเนี่ยเขาก็ไม่ได้มีแค่พฤติกรรมแค่นั้นรูเบนก็เคยพูดเหยียดผู้เล่นคนอื่นด้วยคำพูดคำจาที่เชิงเข้าเหยียดคนอื่นเช่นการเหยียดเชื้อชาติเหยียดเพศสภาพหรือแม้กระทั่งว่าตัวรูเบนเองเนี่ยเคยปลอมเป็นพนักงานในบริษัทของ Roblox ด้วยซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะร้ายแรงนะครับผมแล้วก็ใครหลายๆคนเนี่ยที่เขาออกมาพูดกันนะในวงในพวก developer ต่างๆเนี่ยก็ได้ออกมาเหมือนแบบมีการมาพูดแฉด้านของตัวพฤติกรรมของตัว rubensim ด้วยว่า rubensim เขาเป็นคนอย่างงู้นอย่างนี้นะตัวผมเองผมก็จะไม่ด่วนสรุปนะว่าใครเป็นอะไรยังไงนะครับผมและก็แน่นอนครับพอผมเชื่อว่าใครหลายๆคนเนี่ยที่ได้ดูเรื่องเกี่ยวของ rubensim ที่ว่าเขาได้ทำการโดนแบนไปแบบโดนแบนแบบถาวรไปเลยโดนแบน IP อะไรไปเลยเงี้ยไปได้ในเวลาพักหนึ่งนะครับผมนะจากนั้นเนี่ย Roblox น่าจะปลดแบนนะครับผมจากนั้นทางด้านของตัว rubensim เนี่ยได้ทำการอัปโหลดวิดีโอเพิ่มเข้ามานะครับผมนะก็คือจะเป็นวิดีโอที่มีชื่อว่า I'm back นั่นเองซึ่งไอวิดีโอตัวนี้เนี่ยในคลิปนะครับผมก็คือเหมือนอารมณ์ประมาณว่ากลับมาใช้ voice chat อะไรเหมือนเดิมและทีนี้เนี่ยทางด้านของตัวในคลิปวิดีโอเนี่ย rubensim เนี่ยได้มีทางด้านของตัวคำพูดคำจาที่ได้ไปพูดท้าทายและไปพูดอะไรหลายๆอย่างใส่ Roblox ก็คือแบบพูดเชิงด่าทอนะครับก็พูดกันตามตรงว่าสไตล์ช่องของ rubensim เนี่ยก็ต้องพูดกันตามตรงว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงแบบตรงไปตรงมามากๆเรื่องคำด่าคำพูดอะไรเงี้ยแทบจะแบบถ้าเกิดคลิปไหนไม่มีก็คงจะแปลก <laughs> อะไรประมาณนั้นนะก็เลยเหมือนกับว่าทางด้านของตัว Roblox เนี่ยเขาก็แบบโอ้โหไปนั่งทำแบบ time stamp มาเลยนะขยันเลยนะแบบวินี้พูดคำนี้วินั้นพูดคำนี้คือแบบถ้าเกิดใครได้เข้าไปดูในเอกสารที่เป็นเอกสารของตัวที่ Roblox เป็นคนฟ้องเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โห list คำพูดที่ทางด้านของตัว rubensim พูดออกมาเนี่ยแม่งโคตรเยอะเลยแล้วแม่งแต่ละคำนะโอ้โหแซ่บเหลือเกินโอเคตัวข่าวของเรื่องเกี่ยวกับที่ rubensim โดนฟ้องเนี่ยมันก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับผมก็คือพูดกันตามตรงว่าถ้าเกิดสมมติว่าไอ้เรื่อง Twitter ที่มันขู่เรื่องเกี่ยวกับที่ว่างาน RDC เนี่ยห้ามไปนะแล้วไอ้รูปปืนนั้นนะถ้าเกิดสมมติว่าตรวจสอบไปตรวจสอบมาถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ใช่ Twitter ของ rubensim จริงๆมันก็ rubensim ก็อาจจะรอดจากคดีนี้ก็เป็นได้แต่ว่าผมมองว่าถ้าเกิดไอ้อันเนี้ยมันเป็นจริงขึ้นมาผมมองว่ามันหลุดยากมากๆด้วยเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่มันเกิดผลเอฟเฟกที่ค่อนข้างจะร้ายแรงคือมันไม่ได้เกิดผลกับทางด้านของตัว Roblox อย่างเดียวมันเกิดผลกับทางด้านของตัวพวกเกี่ยวกับ Developer หรือคนที่ เข้าร่วมงาน RDC ครั้งนั้นด้วยคือมันสร้างความหวาดกลัวให้กับคนหลายๆคนแล้วมันเกิดในผลที่มันเป็นแบบวงกว้างไง ผมต้องคือเดี๋ยวผมเชื่อว่าในคลิปเนี้ยมันก็ต้องมีคนที่เป็นแบบเหมือนเป็นติ่ง rubensim มาเมนว่าพี่ได้ดูช่อง rubensim อะไรอย่างงู้นอย่างนี้มาหรือยังครับคือผมก็ต้องพูดอย่างนี้ว่าตัวผมเองอ่ะผมก็ดูช่อง rubensim มาผมก็เห็นอะไรหลายๆอย่างบางอย่างมันก็เป็นจริงแต่บางอย่างมันก็ควรจะดูจากความเป็นจริงอะนะไม่ใช่ว่าเราจะเข้าข้างแต่ฝ่ายเขาอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ใช่ผมอยากจะให้ทุกคนได้ดูข่าวแล้วเรียกว่าเหมือนแบบสืบได้เป็นทางสองทางอ่ะนะแล้วก็หลังจากที่มีข่าวทางด้านของตัวการโดนฟ้องขึ้นมาเนี่ย rubensim ก็ได้ออกมาอัปเดตนะว่า rubensim เนี่ยเขาจะไม่พูดอะไรมากเกี่ยวกับเรื่องคดีที่มันเกิดขึ้นอันนี้เพราะว่ากลัวว่าจะมีผลทางด้านของตัวเกี่ยวกับคดีความอ่ะนะซึ่งถ้าเกิดใครได้ไปดูทางด้านของตัว Twitter ของ rubensim เนี่ยก็จะสังเกตเห็นว่าส่วนใหญ่อะครับ Twitter ของ rubensim จะเป็นการโพสต์และลบทิ้งโพสต์และลบทิ้งใช่ครับก็คือถ้าเกิดเข้าไปดูตอนนี้เหมือนว่าน่าจะไม่เหลือโพสต์อะไรให้ดูเลยก็แล้วแต่ช่วงเวลาถ้าเกิดสมมติว่าเขาเพิ่งโพสต์ก็อาจจะยังมีทางด้านของตัวโพสต์นั้นไว้อยู่แต่ว่าถ้าเกิดปล่อยไว้นานๆเข้าโพสต์นั้นก็จะหายไปเองก็เหมือนกับว่า rubensim เขาก็ทำการลบทิ้งเหมือนกันซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเขาจะลบทำไมอะนะแต่มองว่าถ้าเกิดมันอาจจะมีผลกับคดีความก็ไม่แปลกนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับเรื่องทางด้านของตัว rubensim โดนแจ้งความนะครับผมนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบใจก็ฝากกดไลค์ด้วยแหมก๊อปเข้ามาด้วย <laughs> โอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวกลับลาก่อนดีกว่าเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ